I'm a fucking crazy shit.
โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนาตีแป้งนะกับเกม Slither dot io ใน part ที่ สี่ แล้วนั่นเองนะครับก็ห่างหายจากเกมนี้ไปนานพอสมควรนะ <laughs> ตอนนี้ฝีมือตกหรือยังก็ไม่รู้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเจ้าหนอนตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาไม่นานนั่นก็คือ
สวัสดีครับ
หนอนหรือหอยทากวะเนี่ยโอ้ยมีสองตาด้วยสำหรับเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับก็คือการเป็นที่หนึ่งแล้วก็การฆ่าผู้เล่นอื่นๆนะครับแสดงศักยภาพของเจ้าอ่าหอยทากสีแดงของเราให้โลกได้เห็นนะครับ มาตอนนี้ถึงเวลาตั้งชื่อแล้วนี่ครับผมกระดูบกระดูบ <laughs> ชื่อแม่งโคตรทุเรศเอาละครับเราจะเอาเจ้ากระดูบนี่แหละขึ้นเป็นที่หนึ่งให้ได้นะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผมเอาละครับผมตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับเราเป็นหอยทากตัวหนึ่งที่ตัวเล็กน้อยน่ารัก โอเคครับตอนนี้ก็ต้องกินไอ้นี่ก่อนนะครับเพื่อการเจริญเติบโตของเราตอนนี้เราหาเหยื่อก่อนตอนนี้เอ้ยเจอเหยื่อแล้วโอ้โหบนหัวมันคืออะไรเอ้ยเออเรียบร้อยขอบใจมาก
โอ้ย
<laughs> สวัสดีเจ้าหนอนหน้ายิ้มอุ้ยอุ้ยเอเลี่ยนเอเลี่ยนเออเอเลี่ยนตายนะอ๋อนั่นนั่นนั่น
โอ้ย โอ้ย เอื้อ
แม่ง triple kill นี่ครับหนอนหน้ายิ้มตาย
ไอ้โง่เอ้ย
เฮ้ยเจ้าหนอนธงชาติสวัสดีอ้าวเฮ้ยโอ้ขอบใจมากเพื่อนนายเป็นคนดีจริงๆ <laughs> โอ้เขาเสียสละชีวิตนะครับเฮ้ยสวัสดีพิวริพายโอ้ยโอ้โอ้ยกินอย่างไม่ต้องคิดกินอย่างไม่ต้องสนอุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ตายอีกตรงนี้ก็ตายอืมโอ้ยสองพันกว่านะผมโอ้ยอาหารอาหาร โอ้ยอาหารนะครับอืมเมื่อกี้นี่แบบว่า <laughs> พลาดท่ามากนะครับตัวเล็กนี่ไม่ทันมองไม่ทันมองไม่ทันมองสมน้ำหน้า
โอ้ย
อ่าเราจะเอาชื่อเสียงของเจ้ากระดูบนี่ให้ขึ้นที่หนึ่งให้ได้นะครับโอ้โหเจ้าหนอนของเรานี่ไม่ใช่เจ้าหนอนดิหอยทากนะครับแหมเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตัวอะไรแล้วก็ไม่รู้โอ้ยโอ้ยหน้ายิ้มตัวใหญ่สวัสดีพี่น้องอ่าอ๋อนายจะวิ่งไปไหนล่ะเฮ้ยเฮ้ยเจ้าปะกึบเออหือเรียบร้อยอร่อยแน่นอนฮึบอ้า
จ๊ะเอ๋
อ้าว แม่หนอนของเรานี่หักหลบไม่เคยพ้นเลยนะครับโคตรกระจอกจริงๆอ่าอย่าว่าแต่ติด <laughs> อันดับหนึ่งเลยตอนนี้อุ้ย อุ้ยอย่าเพิ่งพูดมากโอ้โหแม่งเอ้ยเกิดการประทะกันครับ
หลบไปซะ เปลี่ยนใจแล้ว ฉันจะกินนาย
อ่าอ่าเขาจะล้อมเราครับเขาจะล้อมเรา ครับครับเนี่ยครับ
ตายซะเถอะ
นี่แหละครับนี่แหละครับเออ
โอ้ย
เรียบร้อยนะครับโอ้โห step step เป็นไง step หอยทากนะครับ step หอยทาก step หอยทาก หอยทากของเรานี่โคตรกระจอกนะครับ โอ้โหอยู่ที่คนเล่นมากกว่าว่ะอ่าอย่างนี้ก็แปลว่าเรากระจอกสิเออนั่นแหละยอมรับ เฮ้ยหวัดดีหวัดดีนี่ไงกระจอกเป็นไงจอห์นซีน่าไหมล่ะโอ้โหโอ้โหอาหารครับ
โอ๊ย หลบไม่พ้น
โคตรอาหารตรงนี้แม่งโอ้โหโอ้โหแหล่งอาหารชั้นดีแหล่งอาหารชั้นยอดอืมอืมเอาเดเอาเดโอ้โหกินครับกินยาวๆครับกินยาวๆเป็นไงฝีมือเรานะครับนี่เราเปิดเราเปิดประเด็นเฮ้ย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 พี่ออกไม่ได้ออกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังมีอาหารอยู่ในนี้เอ้ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บทางออกทางออกทางออกครับดีครับนี่คือทางออกสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวห่วงกินห่วงกิน <laughs> โอเคกินก่อนออกเรียบร้อยเอ้ยหวัดดีน้องอืมเราเป็นญาติกันนะอ่าใช่ครับ
เสียสละเพื่อพี่ชาย
ใช่ครับผมอ้าวเรียบร้อยครับสละชีวิตให้พี่โอ้ยใจดีเหลือเกินเราจะจดจำเจ้าไว้ในลำไส้ของเราเหมือนเดิม <laughs> เฮ้ยครูปรับของเราหรือเปล่าไอ้เจ้าหนอนยิ้มตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับอ่าหวัดดีหวัดดีอ้ากระตุกกระตุกโอ้โหโอ้โหโอ้โหกระตุกมากครับกระตุกมากมายอ้าวนั่นแหละท่านผู้ชม <laughs> ค้างไปแล้วเรียบร้อยโอ้ยเฮ้ยไอ้นายยิ้มอืมไอ้หน้ายิ้มไอ้หน้ายิ้มเฮ้ยสวัสดีเพื่อนอ้าวนายอยากตายไหม
ไม่อยาก
นายอยากตายไหมไม่อยากก็ต้องตาย <laughs> เพราะว่าเราตั้งใจจะให้เขาตายนะครับโอ้โหเรียบร้อยเป็นไงเฮ้ยสีเขียวอืมเอาละค่อยๆกินเฮ้ยอาหารเสร็จอาหารเราเป็นตัวกินซากนะครับเราจะแย่งของเขากินให้หมดอืมนี่นะครับนี่ก็คือวิธีการที่เราจะโตได้อย่างแบบปลอดภัยนะครับอ่างับสวัสดีไม่ใช่ครับเรียบร้อยนี่แหละอย่ายุ่งอย่ายุ่งครับอย่ายุ่งเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย อย่านะโอ้ย
หนอนเขียวบอกว่าอย่ายุ่งนะแหมพอบอกว่าอย่ายุ่งปุ๊บรีบกินเลยนะกินต่อหน้าต่อตาเลยไม่มีความเกรงใจเอาซะเลยจริงๆอ่าของเราก็รู้รู้อยู่เฮ้ยไอ้หนอนแดงไอ้หนอนแดงตัวนี้ก็ท่าทางจะมายุ่งนะครับเฮ้ยสี่พันแล้วเยี่ยมเฮ้ยที่อ่าที่สิบนี่เจ็ดพันกว่านะครับน่าจะขึ้นไปได้ไม่ยากขอติดอันดับสักหน่อยแล้วกันอ่าสำหรับครั้งนี้นะครับโอ้โหตัวเล็กตัวเล็กทีไรกูตายทุกทีไปแล้วดีกว่าเฮ้ยเพื่อนนายคงไม่อยากสู้กับเราสินะอ่าก็อยากอยู่หรอกแต่ว่าโอ้ข้างหน้ามีหนอนเขียวว่ะไม่ยุ่ง <laughs> เฮ้ยสวัสดีหนอนแดงเกือบชนแล้วนึกว่าหางตัวเองอ่าโอ้โหยาวเหมือนกันนะยาวเหมือนกันนะหนอนขาวอุ้ยโอ้โหออกดีกว่า <laughs> โอ้ยอันตรายอ่าเราจะล้อมครับเราจะล้อมเขาเราจะล้อมเขาด้วยความอ่าอ่าไม่ยอมครับเขาไม่ยอม
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
นี่ทำไมเป็นคนไม่มีน้ำใจอย่างนี้ล่ะ <laughs> อ่าไหนไหนไหนอ่าตัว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 เนอะเนอะอ่าเรียบร้อยครับผม
ออกไป ออกไปซะ
<laughs> บอกแล้วว่าอย่าซิ่งอื้อไอ้นี่แม่งมาตัดทางเฉยเลยตกใจสิเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย ดับเบิลยู เอ เอส พี นะครับเหมือนเคยเจอป่ะวะไม่น่าจะเคยเฮ้ยโอ้ จี บี เขากินอะไรอยู่วะ จี บี แบ่งเราด้วยสิอ่านี่ครับเราจะล้อมเจ้า จี บี นะครับเราจะล้อมเจ้า จี บี อึบอึบลงข้างล่างลงข้างล่างเอ้ยไอ้นี่มึงยุ่งอะไรเนี่ยฮะ ยังไม่ทันได้อันดับเลย ไม่เป็นไรครับ เริ่มใหม่อีกแล้ว ไอ้นี่แม่งซิ่งตลอดเลยโอ้
ฉันคือเด็กแว้น
โอ้โหอ้าวเป็นไงเรียบร้อยโหด โอ้บอกแล้วว่าอย่าซิ่งมากอย่าซิ่งมากนี่ครับเป็นการทำโทษ
โอ้ย
เองด้วยเองด้วยอย่าตัดหน้าคนอื่นเป็นหอยทากที่โหดร้ายมากนะครับตัวนี้อ่าเฮ้ยข้างๆนี้น่ากินว่ะไปไม่ได้ว่าติดกำแพง เฮ้ยเฮ้ยสีเหลืองไปไม่ได้เฮ้ยได้แล้วได้แล้วลงไปกินลงไปกินเออเฮ้ยอย่ายุ่งบอกว่าอย่ายุ่งเออ นี่ครับโอ้โหยาวเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยยาวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหกินตั้งแต่หัวยันหางเลย <laughs> อ่าที่สิบก็ยัง แปดพัน นะครับโอ้โหแม่งเอ้ยยาวไกลนะครับชีวิต ชีวิตนี่ช่างสงบสุขจริงๆนะครับอ่าตรงนี้ไม่มีคนเลย ก็ค่อยๆกินอ่าขี้หนอน <laughs> จนเมื่อไหร่เราจะโตก็ไม่รู้นะครับ อ่าเป็นร้อยเป็นพันเฮ้ยหนอนเขียวโดโด้นะครับโดโด้เอ้ยเหมือนเคยเจอเหมือนเคยเจอโดโด้นะครับเราจะทักทายเขาดีไหม
อย่ามายุ่งกับฉันเลย
สวัสดีโดโด้นายมาตายให้เราหน่อยได้ไหม
ไม่
อันนั้นนั่นนั่นเรียบร้อยครับผมแหม
เอ้ย
<laughs> ตัวแค่นี้มันก็ยังไปฆ่าเขานะเออไปเถอะเฮ้ยเฮ้ยโอ้หวัดดีโอ้โอ้ยอ้าวโอ้โอ้โอ้อย่าเพิ่งล้อมเรานะอย่าเพิ่งล้อมเราเรารู้นะว่านายจะทำอะไรเรารู้นะเรียบร้อยเป็นไง บอกแล้วว่าอย่าล้อมเรา <laughs> โอ้โอ้อันไหนนี่ก็ยุ่งครับไอ้นี่ก็ยุ่งนะครับสงสัยอยากโดนล้อมอู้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 หูนี่ครับเรียบร้อยอ่าฝน
แย่แล้วเรา
ฝนสี่ศูนย์นะครับอ่าสวัสดีครับฝน
จะมายุ่งกับฉันเลย
นายจะต้องเป็นอาหารของเราแล้วล่ะเฮ้ยตรงข้างบนน่ากินเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะต้องเอาตรงนี้ก่อนเอ๊ะเขาสกัดเราว่าไม่ให้เราไปโอเคเราจะค่อยๆบีบครับ
ออกทางไหนดีเนี่ย
เราต้องบีบเขาเราต้องทำร้ายเขา
โอเคกูยอม
ต้องกดดันเขาอ่าเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอะไรอ้าวเรียบร้อยตายเอง <laughs> เฮ้ยอาหารอาหารอาหารเรียบร้อยเรียบร้อยไอ้เหลืองไอ้เหลืองเฮ้ยอันดับเท่าไหร่อันดับเท่าไหร่ไม่รู้ ที่รู้ๆเริ่มโตครับเฮ้ยตรงนี้อีกตรงนี้อีกเออเหลืองเขียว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 โอ้โอ้โอ้อย่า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 อ่า โอ้ยแปดพันห้าแปดพันห้าแปดพันห้าเฮ้ยอันดับสิบแล้ว <laughs> ตบมือสิครับรออะไรล่ะเออนั่นแหละ ตัวนี้เขานิ่งมากครับ เราจะต้องดูครับอ่าไม่นิ่งแล้วแสดงว่าเขายังมีชีวิตจิตใจอยู่นะครับโอเค <laughs> แหมทักทีเดียวถึงกับฆ่าตัวตายเลยเอ้ยเหลืองไอ้เหลืองไอ้เหลืองอือไอ้เหลืองไอ้เหลือง
ฉันเกลียดหอยทาก
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยรู้เปล่าถิ่นนี้ถิ่นใคร ไม่มีของใครหรอก <laughs> พูดไปงั้นแหละโอ้ยยาวเหมือนกันนะเรายาวเหมือนกันโอ้โห เรียบร้อยขอบใจมากนี่ครับเปลี่ยนอันดับแน่นอนถ้ากินตรงนี้อันดับเก้าแล้ว อันดับเก้าแล้วครับผมเรียบร้อยอันดับเก้า เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยว้า เฮ้ย เริ่มมานี่ก็แบบว่า โอ้โห เจออะไรเนี่ย สีแบบตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ เราจะค่อยๆเทียบเคียงเขานะครับ ตอนนี้เราทำตัวเหมือนเหาฉลามนะครับ อ้าว อ้าว เหาฉลาม เหาฉลามเรียบร้อยครับ เหาฉลามโดนแล้ว
เล็กแบบนี้ฉันไม่กินนายหรอก
พี่จ๋า พี่อย่าขังหนูไว้ โอเคครับ เขาคงไม่ทำอะไรเราหรอกนะ เออ นี่แหละ เอ้ย เขาใจดีครับ เขาปล่อยเรา เพราะฉะนั้น เราจะตอบแทนบุญคุณเขาด้วยการเนรคุณ <laughs> เฮ้ย สีม่วง สีม่วงว่ะ สีม่วงก็กินดิ เออ สีเขียวด้วย อืม อร่อยครับ
จะเนรคุณงั้นเหรอ
อร่อย เอ้ย พี่ อ๋อ พี่เอ้ย กูตายเพราะพี่นี่แหละ โอเค ก็สำหรับในครั้งนี้นะครับ เราก็ติดอันดับแค่ที่เก้าเองนะครับ โอ้โห ยากเหลือเกิน รู้สึกว่าเราเล่นตอนนี้คนจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ ตอนเย็นๆเนี่ยแหละ ตอนแบบทุ่มหนึ่งอะไรอย่างงี้ ไม่เย็นแล้วนี่หว่า นี่มันเริ่มค่ำแล้ว โอเค ก็สำหรับในครั้งนี้ก็สนุกสนานมากแล้ว <laughs> เล่นตัวนี้เล่นโคตรกากเอาจริง ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะครับ โอเค สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงพบกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับผม